โอ้โหน้ำสูด จากประสบการณ์ที่เล่นแพนด้าไปอย่างโชคโชนนะครับผมเราได้เจอเจ้าไบรอนนะครับตัวที่ damage burst ค่อนข้างแรงและหลายๆตัวเลยมีทั้งนาคอสมีทั้งมวยไบรอนนะครับหรือว่าจะเป็นริกเตอร์เองก็ตาม เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะแนะนำสายผสมซึ่งจะมีแค่ Broken Spear เอ้ยไม่ใช่ เจาะสีเหลืองนะครับแล้วก็ดาบแดงที่เป็น key item สำหรับ damage นะครับที่เหลือเราจะออกของแท้งนะครับ คือในบางวันผมก็อยากจะเล่นแพนด้าใช่ไหมไอตัวที่แบบนอก meta นิดนึงเราก็ผมก็อยากจะเล่นนะผมชอบแพนด้าอยู่แล้วนะครับ มาเจอก็เจอตัว burst damage ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยใน patch นี้คล้ายๆกับอารมณ์ที่เราเจอกิ้งก่ากิ้งกือเลยนะครับ มาเป็น Astral Spear ก่อนเลยครับเจาะเล็ก เกมนี้ถามว่าออก Broken Spear ได้ไหม Broken Spear มันก็จะแรงเลยครับแต่ว่า ผมอยากได้ cooldown ด้วยอยากได้เลือดด้วยนะครับสำหรับเจาะเหลือง <laughs> แรงครับ แรงครับ นี่ประมาณนี้ครับเวลาที่เราเจอฮีโร่สายประเภท burst damage นะครับเราก็ตายค่อนข้างง่ายซึ่งเวลาที่ผมเจอมวยนะครับคือในบางช็อตเนี่ยเราโดนดักปุ๊บปุ๊บ combo เดียวตายนะฮะ แล้วก็ เท้าเกราะเขาน่าจะดีครับ โอ้โห เอาไป56 บาทนะครับแรกๆเลือกกันไปนะตอนนี้ถอยก่อนนะครับเราเห็นนาคอสมา เดี๋ยวมาแบบนี้เพื่อนเราก็ได้ object ไปฟรีๆครับ แต่ว่าฝั่งเขาก็เข้า Dark Slayer อยู่แล้วเนาะเราเดินอ้อมดีกว่าครับตรงนี้ อ้อมสุดอ้อมสุดแบบว่าโนทรง ขอไป ตอนนี้เรายังไม่สามารถสู้กับไบรอนได้นะครับถามว่าสู้ได้ก็ กินกันไม่ลงอยู่ดีนะครับแต่ว่าเขาอาจจะเอาเราลงนะฮะ งั้นเขาอย่าไปห้าวนะครับ ใน patch นี้มันไม่ใช่ ของแพนด้าเลยแพนด้าผมเห็นคนไม่ค่อยเห็นไม่เห็นเลยแหละ patch นี้นะฮะยังไม่เห็นคนเล่นเลยตั้งแต่ คือ30ดาวมายังไม่เห็นคนเล่นเลยนะครับ ปั๊บปั๊บพุชกันพุชกันกันไปกูฟิกเกอร์นี่ไงขอจังหวะสุดท้ายอีตาโดริ ยูจิอีตาโดริ ช่วงนี้ มีแต่กองแป้งๆมา สวยครับข้างล่างก็เล่นกันสวยเลย โอเคครับ rune ก็ rune คี16นะครับของแพนด้า ก็ขึ้นไปเจาะเหลืองแบบนี้นะครับถามแล้วเพื่อนๆจะมีคำถามว่าแล้วมันแรงไหมสำหรับเจาะเหลืองกับดาบแดงใช่ไหมผมต้องบอกว่าแรงครับ แรงเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นประโยชน์ของการออกแท้งในตานี้นะครับ คือ damage เราก็พอแล้วล่ะ damage ทีมโดยรวมนะ damage ทีมโดยรวมผมคิดว่าพอละ เปิดเลยดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเรามาอย่างเงี้ยมายังไงล่ะ
หายไปแล้ว
ใส่เลยเพื่อนเพื่อนเจ็ดพึ่งหนีเพื่อน โอเค ถอยเลยเพื่อน <laughs> ส่วน <laughs> 2-2เราแพ้ นี่ครับนี่คือการลงโทษสำหรับการที่ชนะเลนแล้วใช่ไหมพอชนะเลนปุ๊บเขาค่อยค่อนข้างจะทิ้งเลนกันนะครับ คือการลงโทษแบบตามปกติ เอ๊ะเราก็ได้ป้อมแบบงงๆครับ คือช่วงแรกนี่รักษาป้อมกันแบบโอ้โหแม่งช่วงชิงก็ไม่ค่อยให้ใครแตะป้อมเลย พอชนะเลนปุ๊บ ทิ้งป้อมเหมือนกันผมเล่นตัวชนะเลนปุ๊บผมก็ชอบไปเดินเลนนะเหมือนกันเลย ถ้าดูหลายคลิปนี่เหมือนกันเลย <laughs> ปึ๊บเคลียร์ไหนก่อนเพื่อนลิกเตอร์มันคุมพุ่มอยู่มันคุมพุ่มอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้ก็ เดินแม่น้ำค่อนข้างลำบากนะครับทั้งซ้าย เองขวาเอ่ย โดนลิกเตอร์คุม มาครับในจังหวะนี้ผมจะออกของกันสักหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเคลียร์กลาง โอ้โหเนี่ยดูมวยต่อย ดูมวยมาต่อยผมเอาไปหนึ่งหมัด เดี๋ยวต้องหาเคลียร์แถบก่อนนะครับไม่งั้นจะเดินยาก ไม่ได้หาดักยากนี่ เอาแค่นี้พอ สวยครับ เคลียร์ครับเคลียร์เพื่ออะไรหาเงิน
กำลังไปหานะ
ฝั่งเขาเล่นแก๊งก็เก่งแล้วฝั่งเราเล่นแก๊งเย็นเล่นแก๊งก็เก่งนะครับ ขอด้วยครับ พยายามเคลียร์เลนไว้นะครับแรงนี้คือถ้าไม่เคลียร์เลนเนี่ย เราจะโดน take เงินไปดื้อๆนะครับ ลงมาเคลียร์ล่างครับ ทำอะไรก่อนก็ได้ครับต้องเคลียร์ล่างก่อนนะครับไม่งั้นป้อมแตก ไม่งั้นป้อมแตกแล้วจังหวะนี้นาคอสเลนต่อแล้วผมกระโดดเข้าไปซัดเข้าไปสองนะครับ จังหวะมาต่อเติมพอดีพอดีเขาเรียกซ้อนสวย ซ้อนได้สวยเนี่ยไม่ใช่บอไซค์ครับซ้อนได้สวย ไอ้ยา
กำลังไปหา
อยากจะปลดแถบเยอะแต่ว่าน่าจะเจ็บโอ้โหแล้วดูแถบมันยังโอ้โหวางเป็นมิกกี้เมาส์เลย นี่ดูดิสนีย์มากเกินไปครับ เอลสูไม่ครับผมอะ <laughs> มาต่อที่ดาบถึกนะครับ
Defeated.
นั่นคือดาบถึกไว้ก่อนเลยแล้วแต่เราจะบิวด้วยนะครับ เจอกายภาพมาเคาะเลนเรามากเกินไปเนี่ยก็ Shield of the Lost ก็สะท้อน มาหลังจากนี้นะครับขอขึ้นของไกกันกายภาพก็เป็น Shield of the Lost นะครับ
ออกไปแล้ว
flicker ละด้วย โอ้ยจะโอ้ยเดเดเซเดปัจชูกูส่วนเลยในจังหวะนี่เนี่ยกดดิบเจอร์เข้ามาครับดู คือนิดนึงนะครับเราจะไม่ใช่แพนด้าที่เรารู้จักเนาะ จะถึกขึ้นมาทันทีครับ แล้วก็เวลาที่ ผมเห็น ทั้งใน Pro League หรือว่าใน rank นะตอนนี้นะครับตั้งแต่ซีซั่นก่อนหลายๆซีซั่นและแพนด้านี่ชอบเอามาเจอกับ นาคอสนะครับผมในตำแหน่งป่าเองนะในตำแหน่งป่านะครับแสดงว่าในตำแหน่งเราก็สามารถเข้านาคอสได้แบบชิวๆครับ หยอกหยอกเรียกเขาจะ ulti กดดันกดดัน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
กดดันให้เขาได้ใช้ ulti
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์เลยนะครับในตรงนี้ โอ้น่าทำหน้าที่เคลียร์เลนอย่างเดียวเลยไหม
An ally has been defeated.
มาจังหวะเติมจังหวะซ้อนละ จังหวะซ้อน
You have defeated an enemy.
สวยครับ
Enemy has been defeated.
สวยครับผม ได้ป้อมกลางไปด้วย
Your team has destroyed a tower.
กลางต่อก็ได้เพื่อนกลางต่อสายสามนะครับ
Ultimate ยังไม่พร้อม
ยูจิอิตาโดริ Shield of the Lost เรามาแล้วไงเรามาแล้วไง Shield of the Lost เรามาแล้วไง มาก็ปล่อยไปก่อนนะครับ
ถอย
ป่ะตอนนี้ถามเรื่องของการเคลียร์เลนนะครับหาเงินเพิ่ม
โจมตี Abyssal Dragon
<laughs> ulti ของแพนด้าไม่นานนะครับไม่นานในช่วงกลางเกมนี้ก็10 กว่าวิได้ วันนี้เขาอยู่ตรงกลางกันเราก็เก็บตรงนี้ให้หมดนะครับตอนนี้ป้อมบนเราดันฟรีแล้วเราดันฟรีแล้วนะครับเราก็ไปหาพวกการเงินนิดนึงนะครับหรือว่าไปตัดป่าเขาก็ได้ว่างๆก็เคลียร์ wave ครับแล้วก็มาบิวเป็นดาบแดงเลยอันนี้แล้วแต่บิวนะครับแล้วแต่บิวเลยเพื่อนๆอยากจะออกอะไรนะครับ ถ้าโดนมวยต่อยก็กดจิวิเชอร์ดาบถึกก็ได้นะครับ โดน ulti อ่ะ ตอนนี้ผมได้ damage เพิ่มขึ้นมาเลยครับ ถ้ามัน stun มากเกินไปก็เปลี่ยนรองเท้าซะนะครับ นี่ครับข้อดีของการทำเลนมันก็แบบซ้ายขวาซ้ายขวามันจะเริ่มไม่ออกเป็นกรุ๊ปนะครับมันจะเริ่มแยก แยกแยกดิเพื่อน แยกแยกดิเพื่อน นี่ครับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้ดาบแดงนี่คือเจาะสีเหลืองชิ้นเดียวนะครับ นาคอยังร่วงอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ขอแล้วตีผมมาแล้วไง แล้วตีผมมาแล้วไง มาแล้วไงตี น่า และนี่คือรูนคลิ16นะครับบวกกับเจาะเหลืองแค่นี้ก็เพียงพอแล้วดาบแดงมาก็ไม่ต้องสืบนี่ครับ แรง ไอ้ที่แพนด้าที่เราออกทุกวันนี้ออกแบบออมนิแอมดาบแดงอะไรเงี้ยมัน burst เร็วนะครับมันเอาไว้ burst เร็วแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ นี่ก็เอาไว้รักษาชีวิตตัวเองสำหรับชิ้นต่อไปนะครับก็เปลี่ยนเลยตอนนี้เป็นรองเท้ากันทีๆเราก็จะขึ้นเป็นดาบแดงต่อนะครับขาดการเงินอยู่ที่6 7 8 9 10 11ประมาณ5 600นะครับ5 600 <laughs> ขำๆไม่ใช่อะไรตกเลขครับคิดเลขไม่ค่อยไว ไม่เงี้ยคอนี่ครึ่งหลอดแล้ว ต่อด้วย skill หนึ่งโป๊ะโป๊ะ แต่มันก็อาจจะไม่แรงเหมือนเท่าสาย damage แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าตัวมัน จะถึกขึ้นมานะทำให้เรากล้าเล่นใน fight ขึ้น ถ้าปกติถ้าเป็นสาย damage อะไรเงี้ยโอ้โหกูจะเข้ายังไงวะนาคอสแม่งปาดกูทีครึ่งหลอดกูจะเข้ายังไงวะ combo หนึ่งแรดแม่งต่อยกูทีกูจะตายอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันน่าจะประมาณนั้นอันนี้ก็ทำให้เราแบบกล้าเล่นใน fight เยอะขึ้นกล้าเปิดกล้า skill เนี่ยครับ ก็เล่นกันเพลินๆแล้วเพื่อน เพื่อนเล่นเพลินๆเล่นเพลินๆไปจบไม่ได้ครับป้อมกลางไปครับ โอ้ยแรงแรงอันนี้แรง มาถึงป้อมอะมาถึง ไม่ได้ด้วยครับป้อม ไอ้เซตกันใหม่ครับตอนนี้เราพลาด เฮ้ย ดักตรงนี้ดีกว่าเอ้ย ทางนี้เฮ้ย มันจุกว่ะ แล้วมันซิกแซกจริงว่ะ อ๋อเราไฟตรงนี้โดยที่ไม่มีผมก็ลืมดูเวลาไปตรงนี้มัน15 นาทีก็ตอนนี้ก็เกิดนะครับผมความชิบหายวายวอดได้เกิดขึ้นมาแล้วตัวเราล่วงไปแล้วแต่แลกไปด้วยริกเตอร์ตอนนี้ยังการซีซีอยู่แต่ว่าหมดในเรื่องของการตีไปแล้วยูตอนนี้ยังตามอยู่ยังยิงอยู่ไล่อยู่เซนซูไหมไม่สู้แล้วฝั่งเราเหลือแค่เพียงแค่รอเลี้ยวตัวเดียวตรงนี้เราเสียทั้งป้อมกลางและเสียทั้งกอสเลเยอร์แน่นอนครับ มากูหาแกเองเพื่อนไม่ต้องห่วงโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด แล้วซัดก็ให้โดดไป โอ้ยไม่ได้ฮีโร่อยากได้ก๊อตมากกว่าไม่เลย มา
Enemy has been defeated.
Enemy has been defeated.
เอาโอ้โห ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น no ถอยก่อนเลยเพื่อนไม่มีใครเห็น พีเคติดหิน มานะครับก็ตอนนี้เกิดขึ้นมาเลยครับผมตัวที่สอง ตัวที่สองวันนี้ผมจะไม่พลาดครับ แต่ว่าเคเลลึกๆจริงๆมันตายสามนะเปิดเลยเพื่อนผมแค่ประมาณอ้าวซ้ายก็อยู่กลางก็โผล่โอ้เห็นแล้วเรียบร้อยครับเห็นหมดทุกอย่างแล้ว ไม่คิดว่ามวยจะมาดักแถวนี้นะครับแต่ว่าโผล่ซ้าย เบิร์ดโอเค ได้ก้อนแล้วทำเลยนะครับ เท่าที่เห็นเป็นไงครับเพื่อนๆก็
Your tower has been destroyed.
damage อาจจะ สมมติว่าถ้าเราเล่น teamfight จริงๆอะไรเงี้ยเพื่อนเข้าไปเปิดให้ก่อนหรือว่าเราเข้าจังหวะ2ที่เขา low แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าได้เหมือนกัน เข้าจังหวะแรกได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับให้เพื่อนปิดเอาแล้วแต่เราจะ make play เลยครับโอ้โหแล้วไปขึ้นหลอด เฮ้ยสับของสับของยืนนิ่งสับของ ตายยังกูตายแล้ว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  ปะจ้ารอโดด ตกอะ
You have been defeated.
ทำไมอะ ทำไมมันโดดใกล้จังเลยอะ
Kill.
คือในสมองนี่กระโดดเข้าไปสตัน2ตัวแล้วก็กดโอฟแล้วก็แบบสับของตายเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่มาละพร้อมสับ พร้อมสับ เมมแครี่นี่โดนโอ้โหโดนมวยต่อยก็ไม่เจ็บครับมีทอย
Has been defeated.
โดนมวยต่อยก็ไม่เจ็บ
Has been defeated.
แล้วสับของหรือเปล่ามีสับเคียวมีสับเคียวอยู่ครับสายลิกเตอร์เพื่อนสายลิกเตอร์เลยตัวหนึ่งพุ่มนี้หรือเปล่า นั่นแน่อยู่นี่ นี่ไง กูสับของบ้างเจอกูเคียวเจอกูเคียวเคียว โอ้โหไม่สับของสับแน่นอนสับแน่นอน สับแน่นอน สอนแน่นอน เราก็เปลี่ยนบ้างนี่รองเท้าเอาเลย เอาดิ นายญาติผมวิ่งไวกว่าแล้วเพราะผมสับของไปรองเท้าเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
ถ้าเดินตามลิกเตอร์รองเท้ากันทีโอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันได้กินมันหรอกครับ โดนไว้ไวมี skill หนึ่งอีก แต่ว่าเราอาจจะทันนะเรามี skill หนึ่ง skill สอง แต่แล้วแต่ครับในช่วงท้ายมันก็ สรรหาเล่นนู่นนี่นั่นเปลี่ยนรองเท้านู่นนี่นั่นสับของนะครับเดี๋ยวนี้ RoV ทำได้หมดนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแพนด้าที่เจอพวกฮีโร่สาย burst อย่างเช่นมวย นาคอสหรือว่าไบรอนที่เอามาแก้ทางผมนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม